สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานก็จะมาแนะนำยาสีฟันจัดฟันสูตรหมอฟันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณหมอจัดฟันนะคะ จะแนะนำให้ลูกค้าใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ผสมนะคะ เยอะเพราะว่าการจัดฟันนะคะ มันจะทำเวลาเราติดเครื่องมือ อาจจะทำความสะอาดได้ไม่ดีพอเพราะฉะนั้นยาสีฟันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ป้องกันฟันผุได้นะคะ ยาสีฟันที่คุณหมอจัดฟันแนะนำนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของรูปจัดฟันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่จะมีฟลูออไรด์ผสมค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ LDC ทุกสาขาทั่วประเทศ เพราะว่าของเราจะนำเข้าสินค้าต่างๆมาเองเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีฟลูออไรด์ถึง 1,000 ppm เลยนะคะ แล้วก็จะรักษาแผลในช่องปากเวลาเราโดนลวดทิ่มหรือว่ากระพุ้งแก้มเป็นแผลนะคะ ตัวนี้จะมี Q10 ด้วยนะคะ ซึ่งรักษาแผลในช่องปากด้วย แล้วก็ทำให้ปากชุ่มชื้นด้วยนะคะ ลดกลิ่นปากได้ด้วยนะคะสำหรับคนไข้ที่ติดเครื่องมือนานๆอาจจะมีกลิ่นปากสะสมนะคะ ถ้าใช้ยาสีฟันพวกนี้ก็จะทำให้กลิ่นปากหอมสดชื่นด้วยนะคะ ลองไปหาซื้อได้ที่ LDC ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ